สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ Nissan Sunny Neo นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี จี แอล เกียร์ออโต้นะคะทุกท่าน มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ ติดแก๊สหัวฉีดถังโดนัทนะคะ ประหยัดมากค่ะ มาถูกช่วงน้ำมันแพงเลยนะคะทุกท่าน ลดต้นทุนในการเดินทางในแต่ละครั้งได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ผู้ขายส่งต่อในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ ไม่มีดังนะคะ ยางใหม่ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะทุกท่าน ตัดลายไม้สวยๆ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ เบาะหนังสวยสะอาดตาแผงประตูสวยๆค่ะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ รถบ้านๆไม่มีรอยชนหนักนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะทุกท่าน รถ รถยนต์คันนี้นะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ภายในหรูหรากว้างขวางนั่งสบายค่ะทุกท่าน เป็นเบาะหนังนะคะ ดูหรูมากนะคะ มีลายไม้ด้วยนะคะ งามตาค่ะทุกท่าน พิกัดดูรถได้แถวพระรามห้านนทบุรีนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจคลิกเข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกับแอดมิน jk ได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ